ครับสวัสดีครับ ผมนายมุจรินทร์ พึ่งคำนวณ บ้านเลขที่หนึ่งแปดหนึ่งหมู่สิบสอง อำเภอหนองหานนะครับจังหวัดอุดร คือว่าผมนี่มาเฮ็ดการเกษตรนะครับ เป็นลูกเกษตรกรโดยตรงนะครับลูกเกษตรกรโดยตรง พ่อแม่ กิจกรรมอยู่นี่เป็นกิจกรรมไรนาสวนผสมนะครับ มีเฮ็ดหลากหลายอย่าง แต่ความรู้ผมก็ได้มาจากพ่อพ่อเป็นคนถ่ายทอดให้ พ่อผมเป็นคนถ่ายทอดให้ มีเฮ็ดนาแล้วก็มีสวนผลไม้แล้วก็ ปศุสัตว์ เด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือประมงนะครับประมง ส่วนผลไม้ผลไม้อยู่นี่ก็เป็นพวกบักม่วง บักม่วงบักนาว แล้วก็เดี๋ยวนี้เริ่มปลูกดอกกระเจียวครับดอกกระเจียวหวานหาพันธุ์ดอกกระเจียวหวานมาเพราะว่าเป็นคนมักกินผัก คนมักกินผัก อยู่นี่สิบ่ให้ขาดเนาะครับพวกดอกกระเจียวพวก ชะอมพวกหยังพวกที่เป็น ไม้พื้นบ้านเฮาไม้พื้นบ้านเฮา ก็สิบ่ให้ขาดสิหามาปลูกไป ส่วนทางใต้ก็สิเป็นบ่อพันธุ์ปลา บ่อพันธุ์ปลาบ่อพันธุ์ปลานี่ อยู่นี่สิเด่นเรื่องการประมงนะครับประมง สิมีการเพาะพันธุ์กบจำหน่ายในชุมชนแล้วก็เพาะพันธุ์ปลาจำหน่ายแล้วก็ขายปลาเนื้อ เป็นมีบ่อปลาใหญ่ขนาด สระประมาณห้าไร่เนาะครับอยู่นี่สิเปิดเป็นบ่อตกปลานำ ครับเป็นบ่อตกปลา ส่วนปลาเฮ็ดปลาหมอแปลงเพศปลาหมอแปลงเพศแล้วก็ปลาตะเพียน หรือว่ากบเนาะครับกบมีเกษตรกรสนใจ เขามาหาความรู้มาอบรม เกษตรกรอยู่นี่ก็เพิ่นมาอบรม มาอบรมแนวอาชีพเนาะครับว่าเฮ็ดจั่งใดเพาะแบบใด การผสมฮอร์โมนฉีดฮอร์โมนเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเพิ่นสิมาอบรมอยู่นี่ อบรมจนเป็นเนาะครับจนเป็น ปศุสัตว์อยู่นี่ผมก็เลี้ยงควาย เลี้ยงควายเลี้ยงควายก็ เป็นควายบ้านๆเฮาเนาะเป็นควายบ้านๆเฮาอยู่นี่เป็นกลุ่มวิสาหกิจนำกลุ่มวิสาหกิจ กลุ่มวิสาวิสาหกิจชุมชนกลุ่มไรนาสวนผสมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ส่วนข้าวน่ะส่งโรงพยาบาลนะครับ พอดีเซ็นสัญญากับโรงพยาบาลหนองหาน ส่งข้าวให้โรงพยาบาล เดือนหนึ่งก็ ถ้าเป็นเป็นข้าวขาวหอมมะลิ ครูบัญชีดีเด่นของจังหวัดอุดรนะครับจังหวัดอุดรธานีเฮาแล้วก็ได้รับใบประกาศรับรู้ของ รับจากไอ้ รัฐมนตรีช่วยนะครับ ไปรับอยู่กรุงเทพก็ได้รับรางวัลแล้วก็ใบประกาศหลายๆอย่างนะครับบ่ว่าด้านประมง บ่ว่า ด้านเศรษฐกิจพอเพียงหลายๆอย่างได้ใบประกาศก็ได้หลายอย่างนะครับ ตำแหน่งเลยนี่ก็คือเป็นประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรนะครับ แล้วก็เป็น อาสาสมัครของไอ้ ปฏิรูปที่ดินนะครับ แล้วก็เป็นอาสาสมัครไอ้ ของเศรษฐกิจเป็นเศรษฐกิจอาสาของอำเภอหนองหานนะครับ แล้วก็เป็นครูบัญชีประจำสปกและ ครูบัญชีของอำเภอหนองหานนะครับ ก็เป็นอกมเป็นอกม อกมก็เกษตรกรประจำหมู่บ้าน อยู่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้มีเกษตรกรมาเรียนรู้แล้วก็เฮามีเฮาก็เป็น แบบว่าเป็นอาสาหลายๆอย่างเฮาก็มี มีข่าวสารอีหยังเนาะครับข่าวสารแล้วก็ มาเว้าให้ไทบ้านฟังให้เกษตรกรที่มาอบรมฟังนะครับที่นี่นะครับ